ดิฉันนางสาวสุทธิลักษณ์บุญน้อย ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง ประสิทธิภาพของโปรแกรมป้องกันการหกล้มของผู้สูงอายุ ในเขตรับผิดชอบของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองชากังราว โรงพยาบาลกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีรายนามผู้ร่วมวิจัยดังนี้ ปัญหาที่บั่นทอนคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของของผู้สูงอายุ และอาจนำไปสู่ความพิการได้ คือการพลัดตกหกล้ม ซึ่งเกิดจากทั้งสภาพร่างกาย ศักยภาพในการควบคุมการเคลื่อนไหวที่ถดถอยตามอายุ และสภาพแวดล้อม สัดส่วนการพลัดตกหกล้มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้น ผู้สูงอายุที่หกล้มร้อยละ ห้าถึงสิบ จะมีการบาดเจ็บที่รุนแรง เช่น ภาวะกระดูกหัก การบาดเจ็บของผิวหนังอย่างรุนแรง อาจทำให้สูญเสียความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวัน ผลกระทบด้านสุขภาพจิต จะเกิดความกังวล ภาวะซึมเศร้า ตลอดจนสูญเสียความมั่นใจในการเดิน ร้อยละ สามสิบถึงเจ็ดสิบสาม จะมีการกลัวการหกล้มอีก จนทำให้สูญเสียความสามารถในการช่วยเหลือตนเอง การป้องกันการหกล้มจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง สามารถทำได้โดย ค้นหา แก้ไข และป้องกันปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่น การสูญเสียการทรงตัว การรับประทานยาในกลุ่มที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท รวมทั้งสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย จากการคัดกรองผู้สูงอายุในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองชากังราว ด้วยแบบคัดกรองการหกล้ม Fall Risk Assessment ในผู้สูงอายุ หนึ่งร้อย ราย พบว่ามีผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการหกล้มปานกลางถึงมาก จำนวน สี่สิบเอ็ด คน ร้อยละ สี่สิบเอ็ด ในจำนวนนี้เคยหกล้มในระยะเวลา หก เดือน จำนวน สิบ ราย ดังนั้น การศึกษาครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบอัตราการหกล้มของผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการหกล้ม ระหว่างกลุ่มที่ได้รับและไม่ได้รับโปรแกรมป้องกันการหกล้ม รูปแบบการศึกษาเชิงประสิทธิภาพแบบ Two Group Before After Design ในชุมชนในเขตรับผิดชอบของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองชากังราว ระหว่างเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิเคราะห์ข้อมูลด้วย Access Probability Test และ Poisson Regression การวิจัยนี้ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมการวิจัยในผู้ป่วยของโรงพยาบาลกำแพงเพชรแล้ว ขั้นตอนการศึกษามีดังนี้ ผู้สูงอายุในเขตรับผิดชอบของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองฉะกังลาว คัดกรองแบบ Fall Risk Assessment Tool เสี่ยงต่อการหกล้มปานกลางถึงสูง ยินยอมเข้าร่วมการวิจัย เข้าตามเกณฑ์ กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมกลุ่มละ ห้าสิบเอ็ด คน ทั้งสองกลุ่มประเมินด้วย Time Up and Go Test Berg Balance Scale กลุ่มทดลองให้โปรแกรมแก่ผู้สูงอายุและผู้ดูแล โดยโปรแกรมประกอบด้วย การให้ความรู้และการปฏิบัติการออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนสถานที่และสิ่งแวดล้อม การปรับเปลี่ยนการใช้ยาที่มีผลต่อการทรงตัว ระยะเวลา หก เดือน ทั้งสองกลุ่มประเมินด้วย Time Up and Go Test Berg Balance Scale และดูอุบัติการณ์การหกล้มซ้ำ โปรแกรมป้องกันการหกล้มมีรายละเอียดดังนี้ ให้ความรู้และปฏิบัติการออกกำลังกาย โดยทีมวิจัยใช้ Roll Up ประกอบท่าทางการสอน แก่ผู้สูงอายุและผู้ดูแลรายบุคคล โดยปฏิบัติที่บ้านของผู้สูงอายุ การปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมและสถานที่ ทีมวิจัยสำรวจสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ โดยดูลักษณะบ้าน จำนวนชั้น บันได พื้นที่ทางเดิน การจัดวางของภายในบ้าน ห้องนอน ลักษณะเตียง แสงสว่าง ห้องน้ำห้องส้วม พื้นห้องน้ำ ราวจับ ลักษณะส้วม พร้อมทั้งอธิบายให้ความรู้ คำแนะนำ และร่วมจัดการที่อยู่อาศัยภายในบ้านให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงต่อการหกล้ม ปรับเปลี่ยนการใช้ยาที่มีผลต่อการทรงตัว ดูประวัติการใช้ยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ยารักษาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ยารักษาโรคความดันโลหิตสูง ถ้าพบว่ามีการใช้ยาในกลุ่มดังกล่าว ทีมผู้วิจัยปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเพื่อปรับเปลี่ยนการใช้ยา ได้ผลการศึกษาดังนี้คือ ข้อมูลทั่วไป เพศ อายุ อาชีพ ผู้ดูแล โรคประจำตัว การใช้ยา ทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมไม่แตกต่างกัน การประเมินการเคลื่อนไหวโดยใช้แบบ Time Up and Go Test Berg Balance Scale ก่อนและหลังให้โปรแกรมของทั้งสองกลุ่มไม่แตกต่างกัน อุบัติการณ์การหกล้มก่อนและหลังให้โปรแกรมทั้งสองกลุ่มแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ จากผลการศึกษานี้พบว่า โปรแกรมป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุ ช่วยลดอุบัติการณ์การหกล้มในผู้สูงอายุได้ จึงควรแนะนำให้ผู้เกี่ยวข้องนำโปรแกรมดังกล่าวไปใช้กับผู้ป่วยสูงอายุที่เสี่ยงต่อภาวะการหกล้มทุกราย ทั้งนี้ ผู้ดูแลมีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งในการจัดกิจกรรมตามโปรแกรมควรมีผู้ดูแลเข้าร่วมกิจกรรมด้วย เพื่อกระตุ้นให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทีมผู้วิจัยขอขอบคุณผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ และขอจบการนำเสนอผลงานวิจัยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้งานของเวชกรรมใช่ไหมคะเวชกรรมสังคมเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออขอไปดู study flow หน่อยนะคะ Study flow
ค่ะ
คือตรงนี้ถ้าเกิดเราสามารถสั่ง ได้ว่า เราเริ่มมาด้วยเป็นเท่าไหร่ ไม่มีดองเท่าไม่มีดองเท่าไหร่เสี่ยงเท่าไหร่ไม่มีดองเท่าไหร่ มันก็จะชัดขึ้นว่าเราปรับไปเท่าไหร่เพราะเราอยากรู้ว่าจริงๆเป็น เป็นตัวแทนกลุ่มตัวอย่างได้หรือเปล่าเนาะเสร็จแล้วอันนี้เราแยกออกมา สงสัยว่าตรง ตรงส่วนของ กลุ่มควบคุม เราไม่ทำอะไรที่เลยใช่ไหมคะแค่ประเมินอย่างเดียวถ้าประเมินแล้วเสีย
ค่ะ ตรงกลุ่มควบคุมเนี่ย
ตัวประเมินเฉยๆนะคะ
แค่ประเมินอย่างเดียวค่ะ
ประเมินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เพราะว่าตรง Time Up and Go Test Berg Balance Scale เนี่ยเป็นคะแนนของการประเมินสมรรถภาพทางร่างกายค่ะ
ถ้าประเมินแล้วไม่ดีได้อะไรเขาไม่ไม่แม้แต่อะไรเลยอ่ะคือมันหายไปเลยเนี่ย คือมันน่าจะมีการดูแลตามปกติซึ่งต้องดูกลุ่มผู้ป่วย ที่มีปัญหาตรงนี้อยู่มีปัญหาความเสี่ยงการหกล้มอยู่เพราะเรารู้ว่าเขาเสี่ยงแล้ว
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคืออย่างในผู้สูงอายุที่กลุ่มควบคุมคัดเลือกมานะคะ ถ้าอย่าง คนไข้มีภาวะอื่นๆ อย่างเช่นมีการเยี่ยมบ้าน อย่างคนไข้ไปแอดมิทที่โรงพยาบาล เรามีการติดตามเยี่ยมบ้านให้ตามปกติอยู่แล้วนะคะ ตามที่ของโรงพยาบาลนะคะ
นี่แหละ ถ้าเกิดบอกว่าเป็นการให้การพยาบาลตามปกติ เราโอเค คือไปเยี่ยมบ้านเจออะไรบอกแบบนั้น
ค่ะ
แก้กันไปเฉพาะหน้าเป็นจุดอย่างนั้นใช่ไหมถ้าอย่างนั้นจะเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรประเมินแค่นี้แหละต่อไป
ค่ะค่ะ
ในขณะที่เรานั่งอยู่ดีเลยมันจะกลายเป็นว่าเราละมาตรฐานที่มันควรจะมี ไปอย่างนี้ค่ะเนาะเพิ่มเติมนิดเดียวเสร็จแล้วเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เครื่องมือที่เอามาใช้เนี่ย Fall Risk Assessment เนี่ยเหมือนกับเครื่องมือที่ประเมินตามหมอใช่ไหมใช่ไหมมีคะแนนตั้งแต่
ไม่
ศูนย์ถึงห้าสิบ ใช่ไหม ตัวเดียวกันไหมคะถ้ามีถ้ามีเครื่องมืออย่างเงี้ยบางที
เอ่อ
แสดงให้เห็นนิดนึงว่าหน้าตาเป็นยังไงมันคะแนนมันเป็นยังไงถึงเอาออกมาเป็นว่าเราจะดึงเสี่ยง ต่อการหกล้มปานกลางถึงสูงมันมีเสี่ยงต่ำด้วยหรือว่ายังไงอะไรนะคะ
ค่ะตรงแบบประเมิน Fall Risk Assessment Tool นะคะอย่างที่ท่านผู้วิพากษ์แนะนำมาเมื่อกี้นี้เป็นแบบที่ใช้กับการหกคัดกรองการหกล้มของผู้สูงอายุในโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าในที่ทีมวิจัยนำมาปฏิบัติเนี่ยคือเป็นเกณฑ์ที่ใช้คัดกรองการหกล้มของผู้สูงอายุทั่วไปค่ะคะแนนจะต่างกันนะคะ
อ๋อแต่ชื่อมันเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ชื่อมันเหมือนกัน
อันนี้คือเฉพาะเฉพาะของกลุ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลยมันก็เลยกลายเป็นเสี่ยงต่ำปานกลางสูง
ใช่ค่ะ
ก็เอาเฉพาะเสี่ยงปานกลางสูง
ค่ะ
นะคะ อันนี้ในเรื่องของตัวตัวของโปรแกรมเนี่ยน้องค่อนข้างอธิบายได้ชัดแล้วว่าทำอะไรบ้างในโปรแกรมของอันนี้แต่ที่สงสัยใจอยากดูสไลด์ที่สิบอะ มันส่วนของการปรับปรุงบ้าง
ค่ะ
ถ้าเขาปรับมันไม่ได้อะคัดเขาออกไหมหรือเราช่วยอะไรยังไง
อ่าอย่างถ้าปรับปรุงไม่ได้เราจะ ไม่คือไม่เชิงว่าไม่เน้นให้เขาเสียค่าใช้จ่ายเยอะเราจะประยุกต์เอาค่ะอย่างเช่นพื้นห้องน้ำบางบ้านที่ไม่ได้ปูกระเบื้องก็จะลื่นใช่ไหมคะเราจะประยุกต์เอาโดยเช่นอ่าให้เขาซื้อแผ่นยางกันลื่นอย่างเงี้ยค่ะมันจะลดพวกค่าใช้จ่ายแล้วเขาสามารถหาเองได้ค่ะ มากกว่าการที่เราบอกให้เขาเออปรับพื้นกระเบื้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นโปรแกรมที่เออถ้าเป็นจุดของการปรับปรุงบ้านเท่าที่เขาทำได้
ใช่ค่ะประยุกต์ใช้เอาค่ะ
เราไม่ได้บังคับให้เขาหรือไปอะไร
ใช่ค่ะ
ตามความสามารถของเขาเองทีนี้เวลาที่หนูว่าเราทำอ่ะเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
อืม
เก็บเก็บกี่เดือนนะคะ
อ๋อหกเดือนค่ะระยะเวลาหกเดือนนะคะ
โอเคหกเดือนก็น่าน่าจะหนักพอสมควรผลของการใช้ไม่ใช้โปรแกรมในสไลด์ที่สิบหกค่ะ
ค่ะ
ขอดูนิดนึงเออ เห็นบอกว่า ในกลุ่มที่ไม่ได้ใช้โปรแกรม กลุ่มที่ใช้ไม่ได้เกิดเลยแต่ไม่เคยเกิดแล้วไม่เกิดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประสิทธิภาพดีมากแต่กลุ่มที่ใช้โปรแกรมก่อนใช้ เกิดเก้าหลังใช้เกิดแปดเนาะคนเดียวกันไหมคะเนี่ย ยังเป็นคนเดิมอยู่ไหมคะไม่ได้ดูนะ อยู่ที่
มีทั้งคนเดียวกันและคนละคนค่ะ ตรงนี้นะคะ
มีทั้งคนเดียวกันเดียว
ใช่ค่ะมีทั้งคนเดียวกันและคน
แต่ว่าเราก็ได้ไปบอกเขาแต่ไม่ได้ใช้โปรแกรมเขาก็ยังล้มอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะของกลุ่มควบคุมค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ที่อยากฟังไม่ทันที่สงสัยเรื่อง ดีไซน์ค่ะว่าสองกลุ่มเนี้ย อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ
แล้ว มีบ้านใกล้กันไหมคะ
มีค่ะ
แล้วเขาไม่สงสัยเลยว่า คนนี้มาทำนู่นนี่นั่น อีกบ้านนึงไม่ทำ มีไหมคะ
มีค่ะก็มีแต่ว่าเราก็จะให้คำแนะนำเขาค่ะเอ่อเราจะชี้แจงเขาว่าเอ่อสำหรับกลุ่มทดลองนะคะเราก็จะชี้แจงว่าของป้าเนี่ยได้เข้ากลุ่มทดลองอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเราเริ่มวิจัยใช่ไหมคะ ค่ะแล้วในกลุ่มควบคุมเขาก็ทราบเหมือนกันว่าเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มวิจัยของทีมควบคุมที่เราอยู่ในช่วงการติดตามและยังเราไม่ได้ลงโปรแกรมให้เขาอะค่ะ
แล้วเขาไม่อยากเข้าโปรแกรมบ้างเหรอ
ก็เดี๋ยว
คือแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นพี่ที่ถามว่าเรามีเกณฑ์อะไรมาบอกมาให้พี่เข้ากลุ่มควบคุม
อ๋อตรงเกณฑ์การคัดเลือกผู้สูงอายุตอนแรกเราใช้วิธีการจับฉลากเลือกอะค่ะว่าท่านใดได้กลุ่มทดลองท่านใดอยู่กลุ่มควบคุมค่ะ
เลย แล้วเขายอมเหมือนทุกบ้านเหรอคะที่จะเข้ากลุ่มควบคุม
ก็เราก็ได้ชี้แจงแล้วก็ก็ยินยอมนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ วิจัยนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยได้ผลออกมาว่ามีประสิทธิประสิทธิภาพเดี๋ยวเราก็จะไปขยายผลต่อไปค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาหกล้มระหว่างนั้นเราจะดูหักไหม บ้านอยู่ใกล้กันด้วยน่ากลัวจัง
ตรง
คือเป็นเขาไม่ได้โปรแกรมเนี่ยรู้ถ้าได้โปรแกรมตั้งแต่แรกมันสบายนะ คนนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ที่จะถามว่าโปรแกรมของเราเนี่ย การปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มันต่างจากคนที่ไม่ได้โปรแกรมยังไงคือ คนที่ได้โปรแกรมเนี่ยการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนั่นคือเราไปดูบ้านเขาบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ไม่ได้โปรแกรมเนี่ย เราไปดูบ้านเขาไหม
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไป
ค่ะ
แต่ปกติเราก็เยี่ยมบ้านเขาค่ะ
เอ่อใช่ค่ะปกติเราเยี่ยมบ้านเขาแต่ว่าในกลุ่มทดลองที่เรา เข้าไปเยี่ยมบ้านใช่ไหมคะเราจะมีการแนะนำเขาอย่างเช่นเอ่อห้องน้ำคนมีเราจับนะคะแล้วก็การจัดวางของเนี่ยแนะนำให้เป็นระเบียบแต่ในกลุ่มที่กลุ่มควบคุมเนี่ยค่ะเราไม่ได้แนะนำตรงนี้ก็คือก็เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติของเขาอะค่ะ
เราแล้วแล้วที่ไปเยี่ยมคือไปดูอาการแต่ไม่ได้ดูสิ่งแวดล้อม
ใช่ใช่ค่ะ
น่ากลัวไหม
เพราะแต่เดิมก็ปฏิบัติแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่หนูทำเป็นรูทีนปฏิบัติอยู่แล้วพบว่ามันไม่ดีคนถึงลงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
หนูก็ตอบ ใช่ไหมก่อน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออเนาะ
ทีนี้ถามอีกนิดนึงว่าแล้ว
ษณะการล้มของเขาสาเหตุการล้มอะคิดว่า เขาล้มจากสิ่งแวดล้อมหรือเขาล้มจากเขาที่กล้ามเนื้อเขาไม่มีแรง
อืม ถ้าจากที่ทำมานะคะก็ จากยาด้วยค่ะยาก็มีผล
คิดว่าเกิดจากยา
ใช่ค่ะ
ก็เห็นโปรแกรมมันมีทั้งสามแบบเลยมีทั้งยาทั้งกล้ามเนื้อทั้งสิ่งแวดล้อม
จากเรื่องยาด้วยค่ะ ใช่ค่ะจะ
แล้ว คิดว่าจากยาทีนี้จากยาก็
ใช่ค่ะ
เอ่อพอเวลาเขาได้ยาแอบยาต้านการเต้น การผิดจังหวะของหัวใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าเราปรับยาเขาเนี่ยแล้วคนไข้มีมี มีอินซิเดนต์ของการที่เกิดภาวะ แทรกซ้อนไหมคืออย่างเช่นหัวใจกลับมาเต้นผิดจังหวะอีกหรือว่าอะไรไหมคะมีไหมคะ
อ๋อในในส่วนของยานะคะคือเราก็ก่อนเยี่ยมบ้านเนี่ยเราจะดูประวัติการใช้ยาก่อนนะคะถ้าพบว่ามีมีมีพวกยากลุ่มยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทยาที่หัวใจเต้นผิดจังหวะพวกเนี้ยค่ะเราจะปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเพื่อปรับยาให้อะค่ะแล้วหลังจากนั้นเราจะนัดติดตามดูอาการให้ในคนไข้เฉพาะรายค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ วิจัยนี้ก็ที่หกเดือนนะคะ
ค่ะ
ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าถ้าสมมติเรา วัดเพิ่มอีก ตอนช่วงสิบสองเดือนหนึ่งปี เราก็อาจจะเห็นประสิทธิภาพของโปรแกรมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะก็ตรงนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ผู้มาเสนอ